ตอนนี้เมจิอยู่ที่ไร่รักกันเถอะกูขอนะคะ แบรนด์ของใบกันที่เมจิได้ทำอยู่นะคะ แล้วข้างหลังนี้ของเมจินี่คือภูเขาแบบ ที่เห็นวิวสวยมาก ดูสิคะ สวยไหม ฝั่งนู้นเป็นม่อนแจ่มนะคะ ช่วงนี้นะคะ ถ้าใครอยากจะมาเที่ยวเชียงใหม่ บอกเลยค่ะว่าอากาศดี แล้วก็ คือเมื่อกี้ฝนตกนะหัวเนี่ยเปียกหมดเลยค่ะ แล้วก็ อากาศดีไม่พอ คนที่นี่น่ารักมาก แล้วก็ อาหารก็อร่อยน้ำเงี้ยวนี่สุดยอด ถ้าใครอยากมาแล้วไม่รู้ว่าอยากทานร้านไหนก็ inbox มาถามได้นะคะ เมจิมีร้านที่อร่อยแนะนำ แต่ที่สำคัญที่อยากจะมาให้ทุกคนได้เห็นคือสิ่งนี้ค่ะ วิวค่ะ วิวสวยมาก ใครที่กำลังเครียดอยู่นะคะ มาผ่อนคลายความเครียดที่ภาพนี้กันนะคะ เมจิจะสูดอากาศเผื่อทุกๆคนนะคะ ตอนนี้อากาศดีอากาศเย็นค่ะ ฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอจริงๆ เมื่อกี้ฝนตกหนักมาก แต่ตอนนี้ค่ะ ฟ้าโปร่ง อากาศเย็น สูดได้เต็มปอดสูดเผื่อทุกๆคนที่เป็น FC เลยนะคะ สถานที่สวยๆเราก็จะคิดถึงคนคนหนึ่งเสมอค่ะ ส่งความคิดถึงผ่านวิวนี้ไปแล้วกันนะคะ